เห็นไหมครับว่าผมอยู่ใน Blox Fruits ถ้าผมมาแบบนี้แล้วผมมีผล gas mastery เต็ม ทุกคนก็คงเดาได้อย่างแน่นอน รีวิวผล gas ต้องมาแล้วครับ แต่คือคุณคงสงสัยใช่ไหมครับ ผล gas เนี่ยมันอัปเดตมาครึ่งปีไม่ใช่เหรอครับ พี่ทำไมเพิ่งมาทำเปล่าเลย1 เดือน <laughs> ครึ่งปี <laughs> เอาละครับ ซึ่งอย่างแรกเลยเราต้องสุ่มผลครับ ตามสไตล์ชาว Roblox หือได้ผลน้ำแข็งเอาเก็บได้ปะไม่ได้ วางเลย ดูซิมีผลอะไรขายบ้าง ผลแมกมาผล love นี่เมนไหนน่าใช้เลยน้ำแข็งนี่ เอาครับ มาดู skill กันเลยนะครับผม อย่างแรก skill ที่หนึ่งขอสู้ก่อนนะครับ ขอสู้ก่อน ว่ามันอัดกันซะ ใครจะไปกล้าสู้เนี่ย ฮึบไม่ยอม ไม่ยอม เลเวลตันแท้ๆ ซึ่งตอนนี้ผมยังเลเวลไม่ตันนะครับ มันเล่นอะไรของมัน เมื่อไหร่จะเต็ม อ่ะ เต็มแล้ว แปลงร่างก่อน อยู่ตรงนั้นใช่ไหม อยู่ไหน หืม หา ผมจะสู้กับหมอนั่นด้วยระยะกลางของผมครับโอ้ยผลแสง damage แรงจริง แรงจังนะ แต่มันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีเมื่อเจอกับผลของผม บ้าเว้ยกดผิดจนกลับคืนร่างเดิมใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ได้แปลงร่างใหม่แล้ว ถ้ายังไม่ตายอะนะครับ เวเปอร์ป้าไป ป้าไป ป้าเช Smoke Demon เข้าไป นี่ครับ ผมฟาดมันไม่โดนเอาไป ตอนนี้มันเริ่มมาอัดผมคนเดียวเลยครับ โอ้โห ผมก็กลัวตายอยู่นะ แต่ผมก็ต้องสู้ ผมไม่ยอมให้มันไม่ยามอะได้คิวด้วย พวกมันฆ่ากันเองจนเหลือแค่ไม่กี่คนที่มาสู้กับผมแล้ว ฮึบ ย่า อย่างเงี้ย ฮึบ นี่ อัดเข้าให้ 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 แกผลอะไรนะ หืม อยู่นี่เหรอ ผล control เหรอ ฮึม มาอยู่ตรงนี้แล้วน้องๆ หืมเปิดเผาเหรอ โห ผมว่าผล gas โหดมากเลย เมื่อไหร่จะได้รีวิวเนี่ย รีบๆไปสักที จะได้รีวิว เฮ้ย ทำไมต้องมาขัดขวางคนจะทำคลิปด้วย ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรครับ ขอฆ่ามันให้ตายก่อนแล้วกัน พอเป็นร่างเล็กเริ่มเสียเปรียบ แต่ก็ไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้นนะครับ พวกนั้นคอมโบมัน <coughs> โคตรโหดเลย อ้าวครับ กลับเข้าเรื่องกัน ตะกี้ผมโดนมันจัดการระหว่างอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวกลับมาเข้าคอนเทนต์กันก่อนครับ skill 1นะครับ อย่างแรกคือผมจะบอกเรื่องการโจมตีปกติของมันก่อนนะครับ ตัวนี้สามารถโจมตีปกติได้ครับ การโจมตีครั้งที่1จะเป็นฟันปกติ 2ก็เหมือนกัน 3จะเป็นฟันชิงชิง 4ก็ฟันชิงชิงครับ ส่วน5ก็จะดันออกไปประมาณนี้ เดี๋ยวผมค่อยๆตีให้ดูแล้วกันนะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5นี่นะครับ 1 2 3 4 5ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ถ้าตีเร็วๆ มันก็จะแบบมองไม่ทันระหว่างสามกับสี่นะครับ เอาครับ skill F ก่อนเลยนะครับ skill บินก่อนเลย skill บินมันจะทำ damage ในช่วงต้นนะครับ แล้วช่วงท้ายก็จะไม่ทำ damage นะครับ นี่เลย ช่วงต้นเหมือนไฟมันยังแรงอยู่ครับ ขอฟันในตัวนี้ให้ตายก่อน จะได้ของ นี่นะครับ ช่วงแรกทำ damage นะครับ นี่ damage จะ 1,864 นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการพุ่งเข้าไปครับ แล้วก็แทงครับ เนี่ยครับ ผมจะทำแบบ skill ละสองครั้งนะครับ เพราะผมเคยเห็นช่องหนึ่งเขาทำ skill หนึ่งหลายครั้งมาก แล้วผมอยากดูต่อไปสักที ถ้าน้องๆ FC อยากจะวิเคราะห์ว่าท่ามันเป็นยังไงก็ย้อนคลิปดูแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ skill ที่สองถ้าชาร์จจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยควันครับ แล้วควันจะระเบิด นี่เลยขอจัดการก่อน นี่ครับ แบบนี้นะครับ skill ที่สามครับ Smoke Demon มันจะเรียกปีศาจควันออกมาและพุ่งขยำเหยื่อพร้อมกันนะครับ รู้สึกเหมือนมันจะติดตามตัวหน่อยด้วยนะครับ damage คือ 5,127 ครับ อ่ะ ลืมบอกไปครับ ผลนี้มันแปลงร่างได้ด้วยนะครับ เอาละครับ ร่างนี้หมดแล้ว เดี๋ยวตอนร่างสุดยอดเนี่ยจะครับ จะรีบรีวิวหน่อยนะครับ แปลงร่างขึ้นมาเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้หน้าตา นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นคือ skill ที่หนึ่งจะเป็นยิงควันออกไปแล้วควันจะหมุนๆนะครับ damage คือ 3,600 ท่าที่สองจะยิงเลเซอร์ควันออกไปแบบกวาดนะครับ นี่นะครับ skill หนึ่งอีกทีสิ นี่เลย skill สอง ปิ้ง เอาละครับ skill ที่สามนะครับผม จะเสกวิญญาณออกมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะพุ่งออกไป รุมขมำเหยื่อเหมือนกันครับ damage ก็มากกว่าเดิมหน่อยมั้งครับ ส่วนท่า Traveling Gas ก็จะเป็นการพุ่งแทงแบบนี้นะครับ การโจมตีปกติก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ฟันครั้งที่หนึ่ง ฟันครั้งที่สอง ฟันครั้งที่สาม อ่ะ ตายไปก่อน ลองใหม่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจะเป็นฟันแล้วมีมือข้างหนึ่งใช้ระเบิดนะครับ นี่เลย โหดมาก ส่วน combo ก็ไม่ค่อยมีนะครับ แค่ว่าใช้พวกแบบ skill ระยะไกลกดดันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังด้อยกว่าผลมังกรเลยครับ ถึงผมจะไม่เคยเล่นผลมังกรก็เถอะ แต่ผลมังกรมันโหดสุดอยู่แล้วครับ มันบินบินไปโจมตียากแล้วก็ยังมาโจมตีแรงมากอีก ป้าบสามป้าบตายครับ ส่วนผมนี่เวลก็ยังไม่ตันนะครับเหลืออีก24เอ้ย26เวล เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บมาแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย